สวัสดีครับ พบกับรายการบันทึกหมากเทพโดยอาร์ตสีดังครับ รายการบันทึกหมากเทพนี้เองเป็นรายการที่รวบรวมเอาบันทึกหมากที่เกิดขึ้นในอดีตโดยนักหมากล้อมระดับสูงๆมากๆนะครับผม โดยที่ในบันทึกเหล่านั้นเองเนี่ยก็มีหมากบางหมากนะผมที่น่าสนใจนะผมที่อาจจะนอกเหนือจากความคาดหมายของคู่ต่อสู้ก็ดี หรือว่า มาแบบประมาณเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเกมก็ดีนะผม ที่ควรค่าแก่การที่เราจะได้เรียนรู้ศึกษาแล้วก็บันทึกเก็บเอาไว้นะครับผม นอกจากเราจะได้เรียนรู้เนื้อหาในกระดานแล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากกระดานด้วยนะผมไม่ว่าจะเป็น ประวัติชีวิตของโปรท่านเหล่านั้นนะผมหรือว่าสไตล์การเดินหมากหรือผลงานการแข่งขันนะครับผม ติดตามบันทึกหมากเทพในตอนนี้ได้เลยครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยผมได้เกริ่นเอาไว้ว่าเราจะมาดูกันว่าระหว่างทาเกมิยะนะผมกับอูชิงหยวนเนี่ย ที่ได้บันทึกอย่างเป็นทางการมีเพียงแค่กระดานเดียวนะผมที่ทั้งสองคนได้มีโอกาสได้เจอกันเนี่ยนะผม มันเกิดหมากเทพยังไงบ้างนะผม แต่ก่อนอื่นเนี่ยที่ผมจะไปดูแบบหมากเทพของทั้งสองคนนี้ในกระดานนี้เนี่ยนะครับผม ผมก็ขอเล่า อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับอูชิงหยวนนิดนึงแล้วก็เกี่ยวกับทาเกมิยะนะผม อูชิงหยวนเนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ อาจจะไม่ต้องเล่าอะไรเยอะมากมายเพราะว่ามีประวัติของอูชิงหยวนเนี่ยหลายๆที่นะครับผมแล้วก็ หลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วว่าแบบเรียกว่าเป็นปรมาจารย์หมากล้อมเนี่ยในยุคสมัยนึงเลยนะครับผม ซึ่งจริงๆท่านเป็นคนจีนนะครับผมแต่ว่าก็ไปเรียกว่าศึกษาหมากล้อมแล้วก็เติบโตในญี่ปุ่นแล้วก็ มากกว่าครึ่งชีวิตเนี่ยก็ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็เติบโตอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับผม เนื่องจากว่าเป็นคนจีนเนี่ยก็เลยโดนเหมือนกับดูถูกเหยียดหยามดูแบบว่าจะไปสู้คนญี่ปุ่นได้ยังไงใช้ชีวิตค่อนข้างยากลำบากพอสมควรนะผมแม้ว่าแบบจะปราบบรรดาญี่ปุ่นกันเยอะแยะมากมายบรรดาก้าวดั้งอะไรแหละแต่ก็ไม่ให้ก้าวดั้งอยู่ดีนะผมแบบเหมือนกับมีการ เขาทำให้มันยากอ่ะนะ ซึ่ง สิ่งที่น่าเสียดายกับ อาจารย์อู๋เนี่ยก็คือว่า ท่านประสบอุบัติเหตุนะผมในปี 1961 นะผมซึ่งก็เข้าใจว่าเท่าที่ผมได้ยินมาเป็นอุบัติเหตุที่โดนรถมอเตอร์ไซค์ชนเรียกว่าเหมือนกับว่าวิ่งข้ามถนนนะครับผม แล้วก็เหมือนว่ามีรถบัสขวางไว้อยู่แล้วก็ผ่านรถบัสก็เห็นอยู่อ่ะอาจารย์อู๋ก็เหมือนกันรีบอ่ะรู้สึกไปสายเลยในสักอย่างนะครับผม แล้วก็พอพ้น รถบัสเสร็จปุ๊บมีเลนสุดท้ายที่ต้องข้ามอีกเลนหนึ่งเนี่ยเพราะเลนนั้นมันเป็นมอเตอร์ไซค์มาพอดีแล้วก็ชนนะครับผมก็ หลังจากที่ท่านประสบอุบัติเหตุในครั้งนั้นเนื่องจากก็แบบได้รับการรักษาล่าช้าโดยเพราะว่าอยู่ในพื้นที่กันดารนิดนึงนะผม ก็เลยส่งผลกับระบบประสาทเรียกว่าระบบสมองอะไรละกันละครับนะก็เลยทำให้หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุปั๊บเนี่ย หลังจากนั้นท่านก็ไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ ในกระดานหนึ่งเหมือนกับรวบรวมสมาธิได้ไม่นานอะไรเงี้ยนะผมเพราะงั้น ผลจากการ ประสบอุบัติเหตุก็ทำให้ท่านแข่งขันไม่ได้อีกเลยคือไม่มีผลงานเด็ดๆหรือเอาชนะใครได้อีกเลยซึ่ง คือคนญี่ปุ่นหลังจากนั้นก็เหมือนกับแบบ ก็เข้าใจอะว่าอ๋อมันมีผลแบบนั้นนะเพราะงั้นเรียกว่าแม้ว่าท่านจะ มีอายุยืนนะผมมาเสียชีวิตเอาในปี 2014 ซึ่งก็ไม่กี่ปีนี้เองนะมีอายุเกือบ100 ปีนะครับผมแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุตั้งแต่ปี 1961 นะครับผมเพราะงั้นก็ น่าเสียดายที่แหมไม่ได้ โชว์ผลงานต่อหลังจากนั้นนะครับผมแต่ถ้าว่า หลังจากปี 1961 ที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยครับผมท่านก็ยังมีได้ท่านอาจารย์อูก็ยังได้แข่งขันอยู่นะครับผมซึ่งในการแข่งขันรายการที่ได้พบกับทาเกมิยะเนี่ย นะผมเราไปฟังฝั่งทาเกมิยะบ้าง ทาเกมิยะเองเนี่ยนะผมชื่อเต็มๆว่ามาซากิทาเกมิยะนะผมก็เป็นนักหมากล้อมที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง ในด้านสไตล์ นะผมเราจะเรียกสไตล์ของ ทาเกมิยะนะครับมาพูดแล้วลิ้นพันกัน จะเรียกสไตล์ของทาเกมิยะว่าเป็นสไตล์ของการเปิดแบบหมากพลังจักรวาลโอ้โหชื่อเท่นะครับผม อารมณ์ประมาณว่า ถ้าถือดำเมื่อไหร่เนี่ยยังไงฉันก็จะเปิด4ดาวอะนะฮะแล้วก็จะเปิดโมโย่ใหญ่ๆแบบใหญ่มากกลางกระดานนะครับผมแล้วก็พออีกฝั่งกระโดดเข้ามาก็จะพยายามไล่ฆ่าถ้าฆ่าไม่ตายก็จะไปสร้างพื้นที่ใหญ่ในส่วนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทาเกมิยะก็จะมีหมากประมาณแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับผม ซึ่ง เรียกว่า จริงๆหมากทาเกมิยะเป็นหมากที่ทุกคนชอบดู เพราะว่ามันโอ้โหมีการไล่ฆ่ามีความซับซ้อนมีการแบบ นะเพราะคนที่เดินหมากพลังเดินหมากลักษณะแบบนี้ได้ต้องมีพลังสูงมากอ่านหมากแบบคมๆจัดๆมากนะผมซึ่ง ยุคสมัยนี้หาค่อนข้างยากเพราะว่าเนื่องจากเวลาในการแข่งขันเนี่ยให้น้อยให้แค่ชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงเนี่ยไม่เหมือนสมัยก่อนให้คนละ8 ชั่วโมงก็นั่งอ่านมาเข้าไปแบบจะลึกลับจะซับซ้อนขนาดไหนก็นั่งอ่านมาเข้าไปก็มีเวลาก็อ่านเข้าไปได้นะผมแต่ว่ายุคสมัยนี้ก็เลย การแข่งขันหมากล้อมก็เลยถูกปรับเปลี่ยนเป็นว่าสไตล์การเล่นก็ใช้เวลาน้อยๆแล้วก็เล่นเอาแบบให้เห็นผล เร็วๆง่ายๆมากกว่าที่จะแบบ โอ้เป็นไม่รู้จะเห็นผลเมื่อไหร่เดินปั๊บแล้วก็ต้องแบบต้องใช้พลังมากๆโจมตีหนักๆอะไรเงี้ยเหมือนทาเกมิยะเนี่ยนะครับผม ซึ่งทาเกมิยะเองเนี่ยก็มีผลงานนะผมท่านอาจารย์ทาเกมิยะก็มีผลงานโอ้โหก็เป็นแชมป์ระดับประเทศหลายรายการนะผมเคยเป็น เคยเป็นแชมป์ของรายการโฮอินโบด้วยนะครับผมโฮอินโบด้วยก็เป็นถึง6ครั้งนะครับผมก็เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับผมแล้วก็มีจูดัน3ครั้งเมยิน1ครั้งนะครับผม NHK 1ครั้ง NEC 2ครั้งนะครับผม นะแล้วก็ฟูจิสึคัพ2ครั้งนะครับเอเชียนทีวีอีก4ครั้งที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นรายการระดับแบบระดับ ท็อปสุดของโลกใบนี้อยู่แล้วนะผมนะฮะเพราะงั้นชื่อเสียงของทาเกมิยะพูดปุ๊บก็ต้องแบบแหมต้องนึกถึงเลยล่ะว่าพลังจักรวาลนะครับผม ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยทาเกมิยะกับอูชิงหยวนเจอกันได้เนี่ยผมมันน่าแปลกมากที่ทั้งสองคนเจอกันได้เพราะว่า ในวันที่ทั้งสองคนเจอกันเนี่ยนะผมเจอกันในปี 1975 นะครับผม 1975 นั่นคือหลังจากที่อาจารย์อูเนี่ยประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ในปี 1975 เนี่ย อาจารย์ทาเกมิยะเนี่ยเกิดในปี 1951 ครับผมเพราะถ้าเกิดมานับไปถึง 1975 นั่นคืออายุ 24 ปีเองในเวลานั้นอาจารย์ทาเกมิยะอายุ 24 ปีส่วนอาจารย์อูเนี่ย นะครับผมอาจารย์อูเนี่ยเกิดในปี 1914 นะครับผมเพราะงั้นถ้ามัน 1975 ก็ประมาณราวๆ61 ปีพอดีนะครับผมเพราะงั้นคนที่อายุ 61 ปีต้องมาแข่งขันกับคนอายุ 24 ปีนะครับผมในรายการที่ค่อนข้างจะซีเรียสด้วยก็คือรายการ <coughs> NHK Cup ครั้งที่ 22 นะครับผม เป็นรอบ semi-final นะครับผม NHK Cup ครั้งที่ 2 ซึ่ง รายการนี้แหมผมก็อยากจะเกริ่นนิดนึงก็เป็นรายการที่สปอนเซอร์โดย สถานีโทรทัศน์ของ ญี่ปุ่นนะครับผม NHK ก็จัดมานานมากตั้งแต่ปี 1953 นะครับผมจนปัจจุบันนี้ก็ยังจัดอยู่นะครับผมยังจัดอยู่นะซึ่ง ในเนื่องจากเป็นทัวร์นาเมนต์เก่าแก่เนี่ยก็ มีตำแหน่งหนึ่งเรียกว่าเป็นตำแหน่ง แชมป์ตลอดกาลนะครับผมเราเรียกว่าเป็น lifetime champion หรือว่าแชมป์ตลอดกาลเนี่ย จะเรียกคนคนนี้นะผมที่เป็นแชมป์ตลอดกาลจากรายการนี้เนี่ยก็คือต้องชนะเป็นที่หนึ่งเนี่ยให้ได้10ครั้งนะผมให้ได้10ครั้งซึ่งมีเพียงคนเดียวนะครับผม มีเพียงคนเดียวที่ได้10ครั้งคือซากาตะอิโอะเฮ้ยจำได้ไหมชื่อนี้นะในตอนที่แล้วไงตอนที่แล้วที่ผมพูดถึงไงซากาตะอิโอะที่ไปเดินหมากอะไรพิสดารแล้วก็บันทึกหมากเทพตอนที่แล้วอ่ะนะฮะ นะเพราะฉะนั้น ก็มีเพียงคนเดียวซากาตะอิโอะนะครับผมแล้วก็ในปีที่ทั้งสองคนนี้เจอกันเองเนี่ยก็ อาจารย์อูกับทาเกมิยะเจอกันเนี่ยผมซากาตะอิโอะก็เป็นแชมป์ในปีนั้นเช่นเดียวกันนะครับผมนะฮะซึ่งก็แบบ เรียกว่า NHK ครับก็คุยกันไปแต่ว่าเรามาพอมาดูในเนื้อหาของกระดาน หมากกระดานนี้ก็เรียกว่าคนอายุ61เจอกับคนอายุ24แล้วคน61ก็เรียกว่าแบบ เรียกว่า อะไรอ่ะ เรียกว่าค่อนข้างจะดาวลงมาแล้วอะนะฮะดาวลงมาแล้วนะฮะประสบอุบัติเหตุด้วยแล้วก็แก่แล้วด้วยนะครับผมนะ61ก็ถือว่ายังนั่งเล่นหมากล้อมอยู่นี่ถือว่าโอ้โหแล้วไปรอบ semi-final ได้โอ้โห อย่างเงี้ย นะครับก็ชื่นชม คือพูดถึงอาจารย์อูทีไรผมขนลุกทุกทีนะครับผม ก็ ไปชมบันทึกหมากนี้กันเลยครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับ2คนนี้ในกระดานนี้ ไปชมกันเลย สำหรับท่านที่สนใจในรายการบันทึกหมากเทพนี้เองนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ และท่านก็สามารถที่จะส่งกำลังใจมาให้กับเราได้มากกว่านี้โดยการโดเนทนะครับผม ผ่านทางบัญชีธนาคารของผมที่จะโชว์ขึ้นนะครับผม และเพื่อเป็นการขอบคุณท่านที่โดเนทเข้ามานะผมก็ขอที่จะลงชื่อนามสกุลของท่านไว้ที่ท้ายคลิปของบันทึกหมากเทพทุกตอนนะครับผม ท่านสามารถแจ้งชื่อนามสกุลของท่านลงมาที่ด้านล่างในแชทได้เลยครับ ในกระดานนี้เนี่ยเองอะครับผมอาจารย์อู๋เนี่ยผมถือหมากสี ดำนะผมส่วน ทาเกมิยะเนี่ยถือหมากสีขาว ในเวลานั้นเองเนี่ยผมอาจารย์ทาเกมิยะยังมีตำแหน่งแค่7ดั้งเองนะครับผมยังไม่ใช่9ดั้งเลยด้วยซ้ำนะครับผม นะกระดานเนี้ยจริงๆเปิดเกมมาเนี่ยผมเปิดให้ดูเร็วๆแล้วกันนะครับผม เรียกได้ว่าอาจารย์อู๋เนี่ยเปิดเกมมาเนี่ยครับผมค่อนข้างจะดีมากๆนะผมถ้าเราไม่ได้เอา AI มาจับนะ นะแล้วก็แถวๆนี้เองเนี่ย ทาเกมิยะก็เดินหมากแปลกๆนะครับผมแถวนี้ก็เดินแปลกๆนะฮะซึ่ง นะฮะก็เกมก็ดำเนินไปผมกดไปเร็วๆแล้วกันนะผมจะเห็นจุดที่สำคัญของกระดานนี้นะครับผม เนี่ยครับผมหมาก107นี้เองนะครับผมเป็นหมากที่ จริงๆพอถึงตอนนี้ถ้าเกิดดูหมากสีดำเนี่ยนะผมดำเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าทั้งพื้นที่และความแข็งแรงนะครับผมพื้นที่เนี่ยเห็นชัดเจนหลังนี้ใหญ่มากนะครับผมนะฮะแล้วก็หลังนี้พอสมควรแล้วก็ก้อนนี้ขาวเองเนี่ยนะผมมีเล็กๆอยู่ตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็ตรงนี้หน่อยนึงส่วนตรงอื่นเนี่ยมองไม่เห็นพื้นที่ของสีขาวเลยซ้ำยังกลางกระดานนี้อาจจะเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ในเวลานี้เองเนี่ยนะผม ถ้าอาจารย์อู๋เนี่ยผมเข้าใจว่าได้แบบไม่ได้ชรานะผมแล้วก็ยังสดๆจริงๆกระดานนี้ยังไงทาเกมิยะก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่พอถึงจังหวะนี้เองเนี่ยนะผม ดำเองเนี่ย ขอเพียงแค่ว่าได้เล่นเม็ดนี้ครับผม นะฮะขอเพียงได้เล่นเม็ดนี้คือก็เป็นการขยายพื้นที่ของตัวเองไปแล้วก็ลดอิทธิพลกลางกระดานของสีขาวกลางกระดานนะผมแล้วก็ปัญหาที่อยู่ภายในบริเวณนี้ทั้งหมดของสีดำเนี่ยนะผมก็ หมดสิ้นนะผมนะก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกนะครับผมกระดานนี้อาจารย์อู๋ก็น่าชนะก็อย่างง่ายๆนะครับผมแต่ถ้าว่า อาจารย์อู๋ก็ นะฮะ ก็ไป เดินแบบนี้ซึ่งเม็ดนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นประเด็นของกระดานนี้ในเวลานี้เลยนะครับผมเนื่องจากบริเวณนี้ขาวเองก็ไม่ได้มีพื้นที่อยู่แล้วนะครับผมนะซึ่งก็เราก็ดูดำเนินต่อไปนะครับผม ดำเนินต่อไปนะฮะ ซึ่งสังเกตว่าพอเราจะที่เดินเสร็จถึงตรงนี้แล้วเนี่ยจะเห็นว่าหมากเม็ดนี้ของสีดำเนี่ยเป็นหมากที่มีตำแหน่งแบบแปลกๆมากเลยอ่ะคือถ้าเกิดหมากเนี่ยรูปมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยนะผมคิดดูตอนนี้ตาสีดำดำคงไม่เดินแบบนี้หรอกนะดำก็ต้องเบียดอยู่แล้วหรือต้องตัดหรือต้องแทงออกคือพอมันเป็น3เม็ดตรงๆแข็งแรงอย่างเงี้ยเม็ดนี้เลยกลายเป็นเม็ดที่ เหมือนมีปัญหานะผมมีปัญหาในแง่ว่ามันช้าแล้วก็ มันควรต้องเบียดออกไปเอาง่ายๆควรต้องเบียดออกไปแล้วกันนะครับผมนะพอหลังจากที่เดินกระแทกแล้วต่อลงเสร็จแล้วโดนดาขาวเล่นเม็ดนี้แล้วเนี่ยหลังจากนี้ขาวเองทาเกมิยะก็เดินหมากเรียกว่าแบบโอ้โหไล่บี้ดำเต็มรูปแบบนะฮะลองดูกันว่าไล่บี้กันยังไงนะครับ นะครับเนี่ยถึงตรงนี้ตะลิปุ๊บแล้วก็เชื่อมปั๊บเนี่ยนะครับผม แล้วก็มาถึงตำแหน่งของบันทึกหมากเทพที่ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยบันทึกหมากเทพเม็ดนี้เองเนี่ย ผมว่าไม่ยาก ถ้าเป็นคนระดับประมาณสัก4ดั้ง5ดั้งเนี่ยผมว่าน่าจะมองเห็นได้ง่ายนะครับผมนะเพราะงั้นจริงๆแล้วผมว่าบันทึกหมากเทพกระดานเนี้ย เรียกว่า ตัวมันเองมันไม่ได้เป็นหมากที่แบบโอ้โหดีเลิศอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมแต่ผมอยากจะให้เห็นถึงจังหวะคือ จังหวะของทาเกมิยะแล้วก็อาจารย์อู๋นี่การแข่งขันจริงจังนะผม NHK นะ แล้วก็มีหมากเม็ดนี้ออกมาได้เนี่ยนะผมแล้วก็ พอหลังจากที่เม็ดนี้แล้วเนี่ยอาจารย์อู๋ก็เหมือนกับแบบคือก่อนหน้านี้เดินดีมากเลยนะผมดำทุกเม็ดที่อยู่ในบนกระดานในตำแหน่งหลายๆอย่างแบบโอ้โหเดินแบบ เหมือนไม่ได้เกิดอุบัติเหตุมาก่อนเลยจนกระทั่งไปเดินตรงนี้แหละที่เริ่มมีปัญหาปั๊บเนี่ยแล้วหลังจากนั้นก็โดนหมากบันทึกหมากเทพเม็ดนี้ เข้าไปนะครับ1 2 4เข้าไปนะครับ ดำเองอ่ะAI ก็บอกว่าถึงตอนนี้เองจริงดำก็ไม่ได้แย่นะผมดำขอเพียงกดลงไปนะผมก็ให้เขาทะลวงเข้ามาหน่อยนึงไม่เป็นไรนะกดลงไปเอาพื้นที่บริเวณนี้ไปนะผม กระดานนี้ดำก็ยังน่าจะได้พื้นที่เยอะกว่าอยู่ดีนะครับผมนะยังได้เยอะกว่าก็เกมก็ยังน่าจะพอนำอยู่พอสมควรอยู่บ้างนะครับผม นะแต่ว่าอาจารย์อู๋เองก็จังหวะนี้ก็เหมือนกับแบบอาจจะอ่านมาเหนื่อยแล้วหรือไงก็ไม่ต่อลงครับ ซึ่งการต่อลงเนี่ยก็โดนขาวนะครับผม นะเนี่ยทีนี้มันปิดต่อไม่ได้แล้วนะครับผมถ้าปิดต่อก็จะโดนอัตลินะฮะกินก็อัตลินะฮะก็ตายหมดนะครับผมตายหมดนะฮะ นะเพราะฉะนั้นพอเราจะที่โดนเบียดปั๊บเนี่ยก็ได้แต่ ต้องเชื่อมนะฮะเพราะไม่เชื่อมโดนทิ่มก็ตายอีกนะฮะและก็โดนเบียดอีกนะฮะแล้วก็เนี่ย คือเลยกลายเป็นแบบ คือพื้นที่ภายในที่คงเป็นของสีดำไม่พอเมนี้อัตลิเซนเต้อีกต่างหากนะฮะเมนี้เดี๋ยวตอนหลังกลับบ้านแล้วเมนี้อัตลิเซนเต้อัตลิเซนเต้ตัดตรงนี้ดีคือแบบคือมันมีปัญหาหมดเลยแบบแต่ตอนแรกควรจะเป็นพื้นที่ของสีดำนะผมนะแล้วไม่พอเม็ดนี้แอบมองก็ต้องเชื่อมอีก คือมันแบบโอ้โหทำลายพื้นที่เฮี้ยนเตียนแบบไม่เหลือเลยอ่ะแล้วก็กลับบ้านเนี่ยแล้ววันหลังอัตลีแล้วก็ตัดอีกเนี่ยคือมันเลยทำให้ลักษณะหมากแล้วก็พื้นที่ที่ควรจะเป็นของสีดำภายในบริเวณนี้นะหายเกลี้ยงหายเตียนเลยนะผมซึ่งหลังจากนี้ผมก็จะว่าอาจารย์อู๋เองก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่พอละความผิดพลาดบริเวณที่เกิดขึ้นเนี่ยผมถ้าเราย้อนกลับไปก่อนนะฮะถ้าเป็นจุดที่เมื่อกี้ผมบอกให้ฟังว่าถ้าเกิดว่าดำได้เดิน เม็ดนี้เนี่ยนะครับผม เนี่ยนะฮะกระดานนี้ความเป็นไปได้ที่ AI ให้ค่อยให้ชนะเนี่ยผมดำไปนู่นเลย 8-90% แล้วนะครับผมนะแต่พอหลังจากที่โดนซัดจุดนี้เข้าไปหรือแม้แต่ตรงนี้ถ้าเดินถูกตรงนี้ครับผม ความเป็นไปได้ในการชนะของสีดำก็ยังอยู่ประมาณสัก 60-70% อยู่ดีคือก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะว่าเขายังต้องเสียมือกลับบ้านดำเม็ดนี้จะยืดก็ใหญ่นะจะตาลีก็ใหญ่ก็คือยังเป็นมือนำที่จะสามารถเดินต่อนอกได้นะครับผม แต่พอหลังจากที่เดินเม็ดนี้ไปแล้วเนี่ย นะฮะแล้วโดนไม่ใช่นะ โดนแอบมองเฮี้ยนแล้วก็กลับบ้านแล้วเนี่ยนะผมตอนนี้สถานการณ์ของสีดำก็ถือได้ว่าค่อนข้าง แย่เลยล่ะนะครับผมหลังจากนั้นก็นะขาวเองก็แบบฉันก็ยังต้องการเอาเชื่อมกลางกระดานเพราะกลางกระดานขาวเองก็หมากกระจัดกระจายอยู่เนาะขาวเองก็นะเนี่ยนะเองก็พยายามจะโจมตีทำลายพื้นที่กลางกระดานของสีขาวไปด้วยแล้วก็ตัดโจมตีกลุ่มนี้ด้วยนะแต่ขาวเองก็ค่อนข้างจะนะเนี่ยตะลินะฮะ เนี่ย อันนี้ก็ขู่ว่าเดินไปนี้ก็ขู่เดี๋ยวเต็มตัดนะครับผมเนี่ย นะเนื่องจากที่ไม่พอนะผมตอนนี้ขาวดำที่ไม่พอก็ได้แต่คุณตัดก็ไม่เป็นไรตัดเดี๋ยวเม็ดนี้ก็ทำรอดและกลุ่มกลางกระดานก็ทำรอดไปนะครับผมซึ่งนั่นก็เลยทำให้แบบงานเล่นโคกันก็ นะ ก็หลังจากนี้ก็เล่นโคกันซึ่งก็ นะฮะแล้วก็เม็ดนี้น่าเป็นเม็ดสุดท้ายที่อาจารย์อู๋นะครับผมเดินผิดพลาดนะ161เม็ดนี้นะครับผม เล่นโคเม็ดนี้59159เนี่ยนะผมแล้วปล่อยเขากินนะครับผม คือ159 161มันทำอะไรขาวไม่ได้อะฆ่าอะไรเขาไม่ได้แล้วปล่อยเม็ดนี้กินปั๊บก็พื้นที่ดำก็ไม่พอนะครับแล้วก็ดำอีกกลางกลางก็มีปัญหานะฮะสุดท้ายเนี่ย คือผมไม่อยากจะให้เห็นเลยว่าสุดท้ายมันเป็นยังไง สุดท้ายอาจารย์อู๋เนี่ยครับกลุ่มกลางกระดานกลุ่มนี้ตายหมดเลยนะครับผม ให้ดูแล้วกัน คือด้วยความเคารพผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะ ให้ เนี่ยนะเชื่อมปั๊บเนี่ยแล้วก็กลายเป็นกลางกระดานตายหมดเลยนะฮะ กลุ่มไอ้นี่ห้องปลอมมีแค่ห้องนี้ห้องเดียวนะฮะและไอ้นี่ก็ห้องปลอมไอ้นี่ก็ห้องปลอมทั้งสองจุดนะครับผมไม่มีถ้าเชื่อมนี่ก็เล่นนี่นะถ้าเชื่อมนี่ก็โยนเข้าไปให้กินนะครับผม ก็เลยถึงตอนนี้ก็เลยยอมแพ้นะครับผมเลยยอมแพ้ เรียกกระดานนี้บันทึกหมากเทพอาจจะเรียกว่าในเนื้อหาเนี่ยไม่ได้คมกริบขนาดนั้นแต่ว่าก็เรียกว่าเป็นบันทึกหมากเทพที่ควรจะต้องบันทึกไว้เรียกว่าเป็น สอง ปราชญ์แห่งยุค ที่ คนละวัยกันนะครับผมแต่ก็ได้มาเจอกันในครั้งแรกและครั้งเดียวในกระดานนี้หลังจากนั้นก็คงไม่ได้เจอกันอีกเลยนะครับผมว่าสำหรับ อาจารย์ทาเกมิยะเองที่ได้เล่นหมากกระดานนี้ก็อาจารย์อู๋คงจะเรียกว่าเป็นเกียรติแหละไม่ว่าผลแพ้ชนะยังไงก็ตามแต่เพราะว่า แหมท่านอาจารย์อู๋ชิงหยวนก็ เรียกว่าเป็นปรมาจารย์สูงสุดของ ของวงการหมากล้อมในช่วงนั้นนะครับผมนะฮะซึ่งทาเกมิยะอาจารย์ทาเกมิยะเองช่วงนั้นก็ยังไม่ได้ อะไรอะยังไม่ได้คิดค้นสไตล์หมากพลังจักรวาลอะไรที่ในตอนหลังมาเลยด้วยซ้ำนะครับผมไม่แน่ว่าจะเดินกระดานนี้กับอาจารย์อู๋แล้วเริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยหรืออะไรไม่แน่ใจเราก็ผมก็สันนิษฐานไปนะครับผม แต่ว่าก็กระดานนี้ก็ถือได้ว่า ก็เป็นเม็ดที่เรียกว่า ท่านอาจารย์ทาเกมิยะก็พลิกกลับมาได้ด้วยหมากเม็ดนี้นะครับ1 2 4นะฮะแล้วก็ทำให้กระดานนี้สร้างโอกาสที่ตัวเองชนะกลับมาได้นะครับผม กระดานต่อไปเดี๋ยวเราจะไปชม เกมไหนเดี๋ยวเราไป ลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกันผมเตรียมไว้เยอะเลยตอนนี้จำไม่ได้ว่าผมจะเอาเกมใครมาดีนะครับผม ไปชมตอนหน้าเลยครับ